สวัสดีค่ะวันนี้เราจะใช้เครื่องซีลฝาฟอยล์ระบบ magnetic กับกระปุกที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ วันนี้กระปุกที่เราใช้จะเป็นกระปุกที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะเส้นผ่าศูนย์กลางกระปุกน่าจะประมาณสิบสามเซน กระปุกขนาดใหญ่ลูกค้ามักจะใช้สำหรับงานที่เป็นงานโปรตีนผงหรือว่าอาหารเสริมค่ะ อันดับแรกคือเมื่อเราทราบขนาดของกระปุกแล้วเรามาปรับเครื่องให้มีความพอดีกับขนาดฝากระปุก แล้วใส่เครื่องแล้วใส่ฝาฟอยล์ เมื่อปิดเรียบร้อยแล้วส่งผ่านเครื่อง เนื่องจากเป็นระบบสายพานจึงสามารถส่งผ่านได้อย่างต่อเนื่อง